เมื่อเปิดถุงสายจูง ของ Precious ออกมานะครับ จะพบเส้นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านที่ใช้คล้องคอสุนัขนะครับ อันนี้เป็นตัวปรับนะครับปรับระดับ ให้เหมาะสม กับขนาดของสุนัขนะครับ ด้านนี้เป็นความยาว ด้านนี้ใช้คล้องกับมือนะครับ มือที่ใช้จูงนะครับ ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะถือแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่โดยทั่วไปเราจะใช้กันแบบนี้นะครับ แล้วพับแบบนี้นะครับ เพราะว่า เราจะสามารถปรับ ปล่อยได้นะครับ ด้านนี้นะครับ ดึงลูกปรับ ระดับนะครับ ออกมาแล้วคล้องกับ คอของสุนัขนะครับ ด้านนี้อยู่ใต้คาง นะครับ ด้านนี้ อยู่หลังคอนะครับ เมื่อใช้แล้วเมื่อจะใช้นะครับ เราจะใช้นิ้วหรือด้านไหนก็ได้นะครับ ขวางไว้นะครับแล้วดึงลูดลงมา ให้ กระชับกับคอของสุนัขนะครับ
I got no money, like it or not, I'm funny. Still in searching of my destination. I like to party, living my way is arty. All I offer is my reputation. Hey, let's walk this way. This party will rock every minute stolen. If you wanna be my midnight mover, you blow my mind. And it would be kind of a groovy story if you wanna be my midnight mover. If you wanna be my midnight mover. If you wanna be my midnight mover. I know you're busy planning your hugs and kisses,
เวลาจะ
making sketches.
เวลาจะเก็บนะครับเราจะบีบด้าน ล่างของตุ่มก่อนนะครับแล้วเราจะดึงขึ้นมานิดนึงนะครับเมื่อดึงขึ้นมาแล้วปุ๊บเราก็จะดึงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อถอดออกจากคอเขานะครับ
I got no money, like it or not, I'm funny. Still.